สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาน้องๆไปชม การเคลม Star Pass กันนะครับ ตอนนี้ครับผมทำภารกิจ TOTY Star Pass นะครับ ครบเลเวล100 แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าได้ใครบ้างได้ของรางวัลอะไรบ้างนะครับผม สังเกตนะครับว่าสายฟรีครับจะอยู่แถบล่างนะครับสายเติมนะครับจะอยู่แถบบน เริ่มกันที่เลเวล1นะครับสายฟรีจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ สายเติมนะครับจะได้แจ็คกรีลิชนะครับ OVR 90 นะครับ เลเวล2นะครับสายฟรีจะได้ Attack Point มา150นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา เป็น500นะครับ เลเวล3นะครับสายฟรีจะได้เงินมา 10,000 นะครับ สายเติมนะครับจะได้เพิ่มมา 150,000 นะครับ ไปที่ต่อกันที่เลเวล4นะครับ สายฟรีนะครับจะได้ skill boost มาคูณ5นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา100นะครับ เลเวล5นะครับ สายฟรีจะได้ TOTY Token มา50นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา150นะครับ เลเวล6นะครับ สายฟรีจะได้เงินมา 10,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 150,000 นะครับผม เลเวล7นะครับสายฟรีจะได้ Attack Rank Up มาคูณ1นะครับผม ส่วนสายเติมนะครับจะได้เพิ่มมา3นะครับ เลเวล8นะครับสายฟรีจะได้ นักเตะ OVR 70 บวกครับ1ตัวนะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาคูณ2นะครับผม ที่เลเวล9นะครับสายฟรีจะได้ skill boost มาคูณ5นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาคูณ100เลยนะครับผม ที่เลเวล10นะครับ สายฟรีจะได้ star นะครับเป็นดาวเงินนะครับ ส่วนสายเติมนะครับจะได้เป็นดาวทองเพิ่มมาครับ เลเวล11นะครับ สายฟรีนะครับจะได้การโอน rank นะครับคูณ80สายเติมจะได้เพิ่มมา120นะครับ ที่เลเวล12นะครับ สายฟรีครับจะได้เงินมา 15,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 150,000 นะครับ เลเวล13นะครับ สายฟรีนะครับจะได้เป็น มิดฟิลด์นะครับ rank นะครับ150นะครับ สายเติมจะได้เป็น midfield point เพิ่มมาเป็น500นะครับ เลเวล14นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost มาคูณ10นะครับ สายเติมนะครับจะได้เพิ่มมา100นะครับ เลเวล15นะครับสายฟรีจะได้เพชรมา300สายเติมนะครับจะได้เพิ่ม FIFA Point มาคูณ200เลยนะครับ ที่เลเวล16นะครับ สายฟรีจะได้ TOTY Token มาคูณ50นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา150ครับ เลเวล17นะครับผม สายฟรี จะได้เป็น Midfield Rank Up นะครับคูณ1สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็นคูณ3นะครับ เลเวล18นะครับสายฟรีจะได้เงินมา 15,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 150,000 นะครับ ที่เลเวล 19 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost มาคูณ 10 สายเติมจะได้ skill boost เพิ่มมา 100 นะครับ ที่เลเวล 20 นะครับ สายฟรีจะได้นักเตะ OVR 70 1 ตัวนะครับ สายเติมจะได้เพิ่มนะครับ เป็นนักเตะ OVR 80บวก1ตัวครับ ที่เลเวล 21 นะครับ สายฟรีจะได้ Defense Point นะครับคูณ 150 สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 500 นะครับ ที่เลเวล 22 นะครับ สายฟรีจะได้เงินมา 20,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 200,000 นะครับ ที่เลเวล 23 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost มาคูณ 15 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 125 นะครับ ที่เลเวล 24 นะครับ สายฟรีจะได้ Defense Rank Up มาคูณ 1 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็นคูณ 3 เลยนะครับผม ไปต่อกันที่เลเวล 25 นะครับ สายฟรีจะได้นักเตะ OVR 70บวก1ตัวนะครับ สายเติมจะได้เป็นเมสันมอลนะครับ OVR 90 นะครับ เลเวล 26 นะครับ สายฟรีจะได้ TOTY Token มาคูณ 75 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 200 นะครับ ที่เลเวล 27 นะครับ สายฟรีจะได้เงินเพิ่มมา 20,000 นะครับ ส่วนสายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 200,000 เลยนะครับ ที่เลเวล 28 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ 15 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 125 นะครับผม ถ้าน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ จะเห็นว่าผมทำคลิปเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่เพิ่งได้ลงคลิปให้กับน้องๆในวันนี้นะครับผม มาที่เลเวล 28 นะครับไปที่เลเวล 29 นะครับ สายฟรีนะครับ จะได้การโอน rank คูณ 80 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 120 นะครับผม ที่เลเวล 30 นะครับ สายฟรีจะได้ Ultimate TOTY คูณ 25 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาอีกคูณ 25 นะครับ ที่เลเวล 31 นะครับ สายฟรีจะได้เงินมา 25,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 200,000 นะครับ ที่เลเวล 32 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost มาคูณ 20 สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 125 นะครับ ที่เลเวล 33 นะครับ สายฟรีจะได้ Ultimate TOTY นะครับTOTY Token นะครับคูณ 75 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 300 นะครับ เลเวล 34 นะครับ สายฟรีจะได้เงินมา 25,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 200,000 นะครับ เลเวล 35 นะครับเป็นสนามนะครับ ก็จะได้เพิ่มกันมานะครับ เลเวล 36 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ 20 สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 125 นะครับ เลเวล 37 นะครับ สายฟรีจะได้ตัว Attack Point มาคูณ 200 สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 750 นะครับผม 38 นะครับ สายฟรีนะครับจะได้ Midfield Point มา 200 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 750 นะครับผม เลเวล 39 นะครับ สายฟรีจะได้ Defense Point มา 200 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 750 นะครับ ที่เลเวล 40 นะครับ สายฟรีจะได้เพชรมา 300 สายเติมนะครับจะได้ FIFA Point คูณมา 200 นะครับ ที่เลเวล 41 นะครับ สายฟรีจะได้เงินมา 30,000 นะครับ สายเติมจะได้เงินเพิ่มมา 250,000 นะครับ ที่เลเวล 42 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ 25 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 150 นะครับ ที่เลเวล 43 นะครับ สายฟรีจะได้ TOTY Token คูณ 100 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 300 นะครับ ที่เลเวล 44 นะครับ สายฟรีจะได้ Rank Up นะครับคูณ 2 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาคูณ 5 นะครับ ที่เลเวล 45 นะครับ สายฟรีจะได้เงินมา 30,000 นะครับ สายเติมจะได้เงินเพิ่มมา 250,000 นะครับผม ที่เลเวล 46 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ 25 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 150 นะครับ ที่เลเวล 47 นะครับ สายฟรีจะได้ Attack Point มาคูณ 200 สายเติมจะได้เพิ่มมาคูณ 1,000 นะครับ ที่เลเวล 48 นะครับ สายฟรีจะได้ Midfield Point เพิ่มมา 200 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 1,000 นะครับ ที่เลเวล 49 นะครับ สายฟรีจะได้ Defense Point คูณ 200 สายเติมจะได้เพิ่มมาคูณ 1,000 นะครับ ที่เลเวล 50 นะครับ สายฟรีจะได้ นักเตะนะครับเลเวล 71 ตัวนะครับ สายเติมนะครับจะได้เดวี่นะครับ OVR 90 บวก 1 ตัวนะครับ ที่เลเวล 51 นะครับ สายฟรีจะได้เงินมา 35,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 250,000 นะครับ ที่เลเวล 52 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ 30 สายเติมจะได้เพิ่มมา 150 นะครับ ที่เลเวล 53 นะครับ สายฟรีจะได้ตัวโอน rank มาคูณ 80 สายเติมจะได้เพิ่มมา 120 นะครับ ที่เลเวล 54 นะครับ สายฟรีจะได้ TOTY Token คูณ 100 สายเติมจะได้เพิ่มมา 300 นะครับ ที่เลเวล 55 นะครับ สายฟรีจะได้เพชรมา 300 นะครับ สายเติมจะได้ FIFA Point นะครับคูณ 200 เพิ่มมานะครับผม ที่เลเวล 56 นะครับ สายฟรีจะได้เงิน 35,000 นะครับ สายเติมจะได้เงินเพิ่มมา 250,000 นะครับ ที่เลเวล 57 นะครับ สายฟรีจะได้ Attack Point เพิ่มมา 400 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 1,250 นะครับ ที่เลเวล 58 นะครับ สายฟรีจะได้ Midfield Point เพิ่มนะครับ 400 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 1,250 นะครับ ที่เลเวล 59 นะครับ สายฟรีจะได้ Defense Point คูณ 400 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มเข้ามา 1,250 นะครับผม ที่เลเวล 60 นะครับ ทั้งสายฟรีสายเติมนะครับ จะได้ตัวที่เป็นโลโก้ TOTY นะครับผม ที่เลเวล 61 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ 30 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 150 นะครับ ที่เลเวล 62 นะครับ สายฟรีจะได้เงินมา 40,000 นะครับ สายเติมจะได้เงินเพิ่มมาเป็น 300,000 นะครับ เลเวล 63 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ 35 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 175 นะครับ เลเวล 64 นะครับ สายฟรีจะได้ TOTY Token คูณ 125 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 300 นะครับ ที่เลเวล 65 นะครับ สายฟรีจะได้เงิน 40,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 300,000 นะครับ ที่เลเวล 66 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ 35 สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 175 นะครับ เลเวล 67 68 69 นะครับ สายฟรีนะครับจะได้ตัว Defense Point Midfield Point Attack Point คูณ 400 นะครับ ส่วนสายเติมนะครับจะได้เพิ่มมาอย่างละ 1,250 นะครับ ที่เลเวล 70 นะครับ สายฟรีนะครับจะได้เพชรมา 300 นะครับ สายเติมนะครับจะได้ตัว FIFA Point คูณมา 200 นะครับ ที่เลเวล 71 นะครับ สายฟรีจะได้เงินมา 45,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 300,000 นะครับ ที่เลเวล 72 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ 40 นะครับ สายเติมนะครับจะได้เพิ่มมาเป็น 175 นะครับ ที่เลเวล 73 ครับ จะได้ตัว own rank มา 80 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 120 นะครับ ที่เลเวล 74 นะครับ สายฟรีจะได้ TOTY Token คูณ 125 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 300 นะครับ แล้วก็ที่เลเวล 75 นะครับ สายฟรีจะได้นักเตะ OVR 80บวก1ตัวนะครับ สายเติมนะครับ จะได้ GK นะครับไมนั่นนะครับ OVR 90 1ตัวครับ ที่เลเวล 76 นะครับ สายฟรีจะได้เงิน 45,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 300,000 ครับ ที่เลเวล 77 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ 40 สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 175 นะครับ ที่เลเวล 78 นะครับ สายฟรีนะครับจะได้ตัว rank up คูณ 2 สายเติมนะครับจะได้เพิ่มมาคูณ 5 นะครับ ที่เลเวล 79 นะครับ สายฟรีจะได้เงินมา 50,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 350,000 นะครับ ที่เลเวล 80 นะครับ ทั้งสายฟรีและสายเติมนะครับจะได้ชุดแข่งมาอย่างละหนึ่งชุดนะครับผม ที่เลเวล 81 นะครับ สายฟรีนะครับจะได้ตัว midfield point นะครับ 400 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 1,250 นะครับ ที่เลเวล 82 นะครับ สายฟรีจะได้ตัว Defense Point คูณ 400 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 1,250 นะครับผม เลเวล 83 นะครับ สายฟรีจะได้ตัว Attack Point มา 400 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 1,250 นะครับ เลเวล 84 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ 50 สายเติมจะได้เพิ่มมาคูณ 200 นะครับ ที่เลเวล 85 นะครับ สายฟรีจะได้เงินมา 50,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 350,000 นะครับ ที่เลเวล 86 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ 50 สายเติมจะได้เพิ่มมาคูณ 200 นะครับผม ที่เลเวล 87 นะครับ สายฟรีจะได้ TOTY Token มาคูณ 150 สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็นคูณ 600 เลยนะครับผม ที่เลเวล 88 นะครับ สายฟรีจะได้เงินมา 50,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 350,000 นะครับ ที่เลเวล 89 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ 50 นะครับ สายเติมนะครับจะได้เพิ่มมา 200 นะครับ ที่เลเวล 90 นะครับ สายฟรีและสายเติมจะได้ตัวอีโมจินะครับ เป็นลูกฟุตบอลนะครับ ที่เลเวล 91 นะครับ สายฟรีจะได้เงินมา 50,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 350,000 นะครับ ที่เลเวล 92 นะครับ สายฟรีจะได้ skill boost คูณ50 สายเติมจะได้เพิ่มมาคูณ 200 เลยนะครับ ที่เลเวล 93 นะครับ สายฟรีจะได้ตัว own rank คูณ 80 สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 120 ครับ ที่เลเวล 94 นะครับ สายฟรีจะได้ตัว Attack Point คูณ 600 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 3,000 เลยนะครับ ที่เลเวล 95 นะครับ สายฟรีจะได้เพชรมา 300 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา จะได้FIFA Point เพิ่มมาเป็น 200 นะครับ ที่เลเวล 96 นะครับ สายฟรีจะได้ตัว Midfield Point คูณ 600 สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 3,000 นะครับ ที่เลเวล 97 นะครับ สายฟรีจะได้เงิน 50,000 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 500,000 เลยนะครับ ที่เลเวล 98 นะครับ สายฟรีจะได้ตัว Defense Point มา 600 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมา 3,000 นะครับ ที่เลเวล 99 นะครับ สายฟรีนะครับ จะได้ skill boost คูณ 50 นะครับ สายเติมจะได้เพิ่มมาเป็น 300 นะครับ ที่เลเวล 100 นะครับ สายฟรีจะได้ เอ็มมานูเอล เปอร์ตีนะครับ CDM นะครับ เป็น Holding Midfield นะครับ OVR 90 มา 1 ตัวนะครับ สายเติมนะครับ จะได้ฮาเวียร์ ซาเนตตีนะครับ แบ็คขวาจอมบุกนะครับ จากอินเตอร์มิลานนะครับ เป็นนักเตะไอคอนนะครับ OVR 95 ได้เพิ่มมา 1 ตัวนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของน้องๆนะครับ ว่าจะเล่นสายฟรีหรือสายเติม แต่ถ้าเล่นสายเติมนะครับ ก็เติมไม่เยอะนะครับ แล้วก็ได้ของรางวัลเยอะกว่าสายฟรีเยอะแน่นอนครับ แต่ถ้าไม่คิดจะเติมนะครับ เล่นสนุกๆ แล้วก็เพื่อความบันเทิงนะครับ เหมือนผมนะครับ ก็จะได้ของรางวัลน้อยหน่อยครับ แต่ก็พยายามเก็บไปเรื่อยนะครับ เอาเท่าที่เรามีกำลังไหวนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูในเรื่องของ skill ของ เอมานูเอล เปอร์ตีกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าเอมานูเอล เปอร์ตีนะครับ Attack Work Rate กับ Defense Work Rate ระดับสูงเลยนะครับ เล่นเกมรับก็ดี เล่นเกมรุกก็ดีนะครับ ถ้าน้องๆคนไหนมีประสบการณ์ในการเล่นของเอมานูเอล เปอร์ตีนะครับ เอาคลิปต่างๆ หรือเอาคำแนะนำต่างๆ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ผมยินดีรับฟังนะครับ โดยส่วนตัวที่ผมเล่นเอมานูเอล เปอร์ตีมานะครับ บอกเลยว่าเล่นช้ามากครับ เล่นยากด้วยครับ ทางบอลก็ไม่ค่อยดีครับ สู้เจอราร์ด สู้จอร์จินโญ่ สู้เปดี้ไม่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีนักเตะเหล่านั้นก็สามารถเอาเอมานูเอล เปอร์ตีมาเล่นแก้ขัดได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังต่างๆของเอมานูเอล เปอร์ตีกันนะครับผม เปอร์ตีนะครับผมถนัดเท้าซ้ายนะครับ เท้าซ้าย 5 เท้าขวา 3 นะครับ stamina 9 นะครับ skill move นะครับคูณ3นะครับ 3 ดาว ค่าตัวตอนนี้ก็1ล้าน6นะครับ มาดูที่ attribute นะครับ acceleration นะครับ 83 sprint speed 78 finishing 76 shot power 93 long shot 93 positioning 83 นะครับ ไปดูที่สำคัญสำคัญนะครับ short passing 96 long pass นะครับ 93 vision 87 crossing 78 curve 80 นะครับผม dribbling 78 ball control 90 นะครับผม standing tackle นะครับ 99 นะครับ sliding tackle 94 Marking 94 นะครับ Awareness 99 นะครับ Heading 86 นะครับ Strong 95 นะครับ Aggression 99 นะครับ Skill Boost นะครับเนี่ย Aggression นะครับ Marking Standing Tackle นะครับ Trait นะครับ สูง 185 เซนติเมตรนะครับ หนัก 79 กิโลกรัมนะครับ Attack Work Rate High นะครับ Defense Work Rate High นะครับ Skill Move นะครับ Heel to Heel นะครับ Celebrate Jump นะครับ Jump Punch to Fist นะครับผม Long Shot Taker นะครับ Team Player นะครับผม